ครับสวัสดีครับพี่เออผมจะมาขอ สอบถามสัมภาษณ์เกี่ยวกับเว็บไซต์รัฐสภาหน่อยนะครับพี่พี่มีความคิดเห็น แบบไหนก็เสนอแนะหน่อยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมตามที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ของรัฐสภาไทยนะครับอ่าอันแรกสุดก็คือรูปร่างหน้าตาเว็บก็โอเคแล้วนะครับอ่าก็คืออยู่หน้าน่าสนใจเหมือนกันนะครับอันที่สองก็คือข้อมูลอ่าที่อยู่ในเว็บของเว็บรัฐสภาไทยนั้นก็ปริมาณค่อนข้างมากแล้วนะครับก็มีปริมาณมากพอสมควรนะครับ อ่าข้อมูลส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นข้อมูลที่ถ้าเราพูดแล้วคือเป็นเชิงวิชาการนะค่อนข้างจะไกลตัวจากประชาชนทั่วๆไปถ้าผู้ที่ไม่สนใจจริงๆนะไม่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 เข้าไปดูหรอกครับ ในปริมาณข้อมูลนั้นจะมีข้อมูลที่อ้างอิงเอกสารที่เป็นที่ขึ้นมานะครับก็เป็นเอกสารที่ของทางราชการเลยนะครับมีขนาดภาพสีรับด่วนมากนู่นแหละครับก็คือเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ในเชิงวิชาการนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ข่าวสารข้อมูลอ้างอิงนะครับนำไปเสนอ ต่อ หน่วยงานต่างๆที่เราจะใช้งานนั่นคืออ้างอิงได้นะครับคืออ้างอิงแต่จะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจะต้องไปขออนุญาตจากน่าจะเจ้าของเว็บก่อนหรือว่าไปค้นข้อมูลที่แท้จริงจากรัฐสภาก็คือไปขอข้อมูลจากรัฐสภาถ้าจะนำไปใช้ประโยชน์ที่เป็นจริงจังนะครับถ้าจะเป็นข้อมูลในใช้ในประโยชน์ในการเป็นการศึกษาการเรียนหรือว่าการพัฒนาองค์กรต่างๆก็มีข้อมูลในนั้นนะครับข้อมูลค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมีหลักการมีข้อมูลที่เป็นเชิงวิชาการชัดเจนนะครับ การค้นหาเข้าไปในเว็บก็แบ่งเป็น ลักษณะของการแบ่งเว็บเป็นกลุ่มกลุ่มหมวดหมวดชัดเจนดีครับออยู่ในเกณฑ์ที่ บอกได้ว่ามันแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับหมวดรัฐสภาก็จะมีหมวดสภา สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภานะแบ่งเป็นหมวดหมวดชัดเจนมีข้อมูลในนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ เข้าไปดูได้นะครับสำหรับข้อคิดเห็นอื่นๆนะครับที่จะให้ก็คือควรจะมีมุม สนทนาการเมืองนะครับเข้าไปเล่นเข้าไปวิจารณ์การเมืองกันได้นะครับในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับมีการกลั่นกรองเว็บนะครับที่ไม่ออกมาที่เป็นค่อนข้างจะรุนแรงนะครับในเรียกว่าเข้าไป โพสต์ลักษณะของสร้างสรรค์นะครับนั้นควรจะมีอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอว่าอยู่มุมไหนนะครับแต่ที่เข้าไปนี่ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลทางหลักวิชาการซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เป็นข้อมูลที่ ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีอย่าง หนังสือราชการนะครับการประชุมด่วนนะครับโดยเฉพาะ เว็บกรรมาธิการนะครับเราก็จะมีนำเสนอออกมาหลายกรรมาธิการนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้มีถ้าข้อเสนอแนะอีกข้อหนึ่งก็คือกรรมาธิการนะครับ ไม่ให้ประชาชนเข้ามาหานะครับอยากให้ประชาให้กรรมาธิการหรือว่าทางรัฐสภาเนี่ยจัด เข้าไปเข้าหาประชาชนนะครับไปเข้าถึงประชาชนไม่ใช่ประชาชนเข้ามานะครับ
อยากให้อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมใช่ไหม
ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมเราออกไปจัดเทศกาลหรือออกไปสัมมนาออกไปพบประชาชนออกไปหน่วยเคลื่อนที่เหมือนกับเราไปจัดบูธขายสินค้าหรือไปทำ present สินค้าลักษณะนี้คือราชการอาจจะทำลำบากแต่เพื่อความคล่องตัวของเพื่อข้อมูลนะครับที่ชัดเจนเข้าถึงประชาชนเพราะฉะนั้นเราต้องจัดหน่วยหนึ่งที่เป็นหน่วย mobile ก็คือหน่วยเคลื่อนที่ที่ไปจัด งานสำหรับประชาชน ส่วนใหญ่ประชาชนมาพบรัฐสภาทีนี้รัฐสภาออกไปพบประชาชนในชุมชนต่างๆในแหล่งที่เราทางรัฐสภาที่จะทำข้อมูลออกมาว่าประชาชนเขากลุ่มไหนส่วนไหนต้องการอะไรนะครับ ส่วนใหญ่อาจจะจะเป็นการเมืองกันอยู่แล้วนะครับรัฐสภาส่วนใหญ่ก็เป็นการเมืองนะแต่จะมีเรื่องร้องเรียนต่างๆของกรรมาธิการก็มีหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นการค้าสิทธิมนุษยชนกีฬามันมีกรรมาธิการของเราเยอะมากในรัฐสภานะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งหลายๆหน่วยขึ้นมาเพราะฉะนั้น กรรมาธิการควรจะเข้าถึงเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ไปหาแหล่งข้อมูลเลยหาประชาชนนะครับอย่าให้ประชาชนเข้ามาหารัฐสภานี่ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเป็นเว็บที่ไม่ได้มีผลประโยชน์โดยตรงกับประชาชนคือไม่ได้ใกล้ชิดผลประโยชน์นั่นคือมีผลได้เสียกับประชาชนโดยตรงอยู่แล้วแต่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดเกินไปนะครับไม่มีส่วนได้เสียเหมือนการค้าเหมือนขึ้นราคาสินค้าเหมือนอ่าสินค้าที่จะอ่าหรือว่ามีผลกระทบที่การปรับอ่าขึ้นค่าจ้างหรือว่าปรับ อ่าเช่นค่าไฟค่าน้ำอะไรที่มันด่วนอย่างนี้คือมันใกล้ชิดประชาชนนะครับมันจะทำให้ประชาชนสนใจมากกว่าแต่รัฐสภามันเป็นข้อมูลที่ มีผลกระทบกับประชาชนโดยตรงจริงแต่ว่ามันยังห่างอยู่ยังไม่ใกล้เพราะฉะนั้น รัฐสภาก็น่าจะมีส่วนนี้อันที่หนึ่งก็คือน่าจะมีมุมสนทนานะครับเข้าไปให้ข้อแนวความคิดต่างๆนะครับวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์นะครับมีการกลั่นกรองถ้าอันไหนไม่ดีก็ไม่ควรเอาขึ้นมาโพสต์ได้นะมีการกลั่นกรองนะครับ อันที่สองนะครับที่จะเสนออีกอีกอีกข้อหนึ่งครับอีกอีกข้อหนึ่ง ก็คือลักษณะของเว็บมันจะเป็นหลักวิชาการไม่จะไม่มี เขาเรียกว่ามันจะไม่มีไอ้จุดสนใจเหมือนเว็บที่โฆษณาสินค้ามันจะมี ลักษณะของมุมอัปเดตมีภาพเคลื่อนไหวนะครับมีจุดสนใจมีภาพมีการจัดหน้าเว็บที่สวยงามนะครับส่วนใหญ่จะดูเข้ามาแล้วจะส่วนใหญ่เป็นคนที่สนใจการเมืองจริงๆดูแล้วไม่ได้วิจารณ์มากก็คือคนส่วนใหญ่เป็นคนที่มีอายุแล้วเข้ามาวัยรุ่นจะไม่ค่อยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าถึงการจัด เข้าถึงประชาชนเช่นเข้าถึงโรงเรียนเข้าถึงวิทยาลัยเข้าถึงสถาบันการศึกษานะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆที่จะออกมาเลือกตั้งนะครับพวกนี้ก็จะมีหัวสร้างสรรค์ถ้าเราใส่ข้อมูลเข้าไปตามไปหาข้อมูลที่แท้จริงได้แล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็คืออนาคตของชาตินะอาจจะเข้ามานั่งในรัฐสภาที่เป็นก็คือเว็บที่เราสร้างขึ้นมาจากรัฐสภาอาจจะเข้ามาอยู่ในสถาบันนี้อีกจำนวนมากนะครับสำหรับประชาชนนะครับความคิดเห็นของผมก็
ครับผม เออ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็คงเท่านี้เดี๋ยวให้ผมเข้าไปศึกษาถ้ามีผมอยากได้ข้อมูลอะไรต่างๆแล้วโอกาสหน้าคิดว่าถ้าเกิดผ่านมาก็เข้ามาสัมภาษณ์ได้นะครับนะครับขอบคุณนะครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอา